สวัสดีครับพบกับ Kid Inventor นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft PE เวอร์ชัน V 1.0.0.7 นะคะ เราจะมาเล่นกับน้องของผมนะอ้าว
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊
เดี๋ยวใครเล่นกัน
ดตึ๊ด
ใครเล่นด่านใครเอา
อ่ะ
เฮีย
พอเล่นด่านเฮีย
พอเล่นด่านนี้เดี๋ยวเฮียสร้างด่านก่อน
ตึ๊ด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  ตึ๊ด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 
โอ้ยยังไม่มาอีก
ป๊าป๊านี่คล้ายๆโรงแรมที่ตุ้ยแพ็คพาไปถ่ายโดเลยอะ
นี่มันจะมีบอกด้วยเอาโหมดอะไรอะ
พูดกันไปตั้งนานแล้วแหละ
เอา hard เนาะ
คุณ
เราจะมาเล่นโหมด hard
ป๊าป๊านี่กี่แสนเนาะ200,000 300,000 400,000 500,000 600,000
นี่เรามาแล้วอ่ะพอเข้ามาดินั่นไงเฟนหนึ่งอะ
เห็น
เอออย่างงูทำไมปั๊มแป้นมัน เออ
เอาแก้ว
อุ้ยสงสารพลอย
เฮ้ย
ไหนพลอยไหนอะ
นี่
จมแล้ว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 เออมาตัดต้นไม้กันพลอย โอ้ยเบื่อมาก
ตุ๋ม เคยเกลียดน้ำที่สุดเลยเนี่ย
อุ้ยตก
ไก่ไก่ไข่ไก่ไข่ไก่ 1 2
เบื่อจังเดี๋ยวเฮียไปตัดต้นไม้นะขั้นแรกเราก็จะมาตัดต้นไม้
ตัดด้วย
อย่ามาตัดต้นเดียวกันนะ
พอจะไปตัดต้นนู้น
Samsung Galaxy A5 ป๊าป๊า Samsung Galaxy A5 นี่มันใหม่ปะ
เฮียเดี๋ยวพอคาบเตียงให้เลยนะ
อ่าฮะ
พอเป็นขนแกะ พอได้สองแล้วเนี่ย
ยังกับพระเอกในละครเนี่ย พระเอกอะไรนะติ ปากร้ายแถมเอาแต่ใจตัวเองขนาดเนี้ย ตัวร้าย
เฮียเดี๋ยวพลอยหาแบบเขาเรียกว่าหาเตียงนอนให้นะ
เออมา
พอมี
แล้วพ่ออยู่ไหนอะ
อยู่อีกฝั่งนึงเลย
น้อยอยู่ซะเมื่อไหร่
สามแล้วครบแล้ว
แล้วเตียงของเฮียล่ะจ๊ะ
เดี๋ยวไปทำให้เฮีย
เฮียขุดไม้อยู่
เฮียครับ ครับไหมให้ด้วยนะครับพี่พูด ให้อะไรให้พลอยหมดนะใครจะเป็นคนหาลาย มานี่ แกต้องมานี่ อะโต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  อะโต ไม่โดน โตโตโต อะจอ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 
ว่าไงครับป้านุ่ม
คุณหนูค่ะ คุณหนูอยู่ที่ไหนคะ
กำลังกลับครับ นี่ผมได้ดอกประจำบ้านมาเต็มเลย
สี่
หวังว่าจะถูกใจปู่นะ
คุณหนู คุณหนูไม่ต้องมาที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ
อ้าวทำไมอะครับ
คุณท่านเสียแล้วค่ะคุณหนู
ปู่ วิน วินหลานปู่
ห้า
แล้วพ่ออยู่ไหนอะ
ในป่า
ในป่าไหนเล่า โอเค
เห็นที่ เฮียคะไหมค่ะมีดาบไปพอหน่อย พอจะสร้างเตียงให้
อันนี้
คิดถึงปู่จังเลยนะ
เอานี่ไปดิ
ไหนโยนมาดิ
ปู่ก็คิดถึงวินทุกวัน
ไหนอะ
ได้แล้วอ่ะ
รู้ไหม
ไหนอะ
หลังๆเนี่ย
เอา
ไหนอะ
ปู่ถึงกับนับวันรอเลยนะ
ขวัญ
ไหน
ว่าเมื่อไหร่วินจะกลับมา
ไหนอะ
เอาขวานนั่นไปให้แล้ว
โอเค
มีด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 
ตามด้วย
ให้ไปแล้ว
มันไม่เข้าตัว
ขวานขุดหันหลังมาดิ
เอ้ย พลอยเผลอพลอยหลุดออกจากด่าน
ขวานขุด
ค่ากับการรอคอยไหมครับ
แบ็คแบ็ค
โอเค เมื่อกี้ฉันหลุดออกจาก
ผมเรียนจบโทวิศวะ สำเร็จตามที่ผมรับปากปู่แล้วนะ
พลอยมีดเอาไปยังอะ
ยัง
หลานปู่เก่งที่สุด
มีแต่ที่คุณ
มาเร็ว พลอยเร็วออกมา
ถ้าพ่อกับแม่ยังอยู่
ก็พอใจอยากเล่นมาก
ก็คงดีใจกับ
พลอย
อ่ะ
ผมด้วย
พ่อจะ เอามาเร็ว
ยังไม่ทำนาเลยก่อน
พลอย มา
ไหนอะ
เอามีดดาบไป
ไหนอะไหนอะ
วินลืมแล้วเหรอ
ปัง ให้ไปละ
ว่าปู่เป็นทั้งพ่อเป็นทั้งแม่ของวิน
อึ๊บได้แล้ว
ไม่ลืมครับ
ที่ขุด นี่ไงที่ขุดมันสามารถขุดถ่านได้ด้วย
ถ้าไม่มีปู่ ก็ไม่มีนาวินในวันนี้ครับ
อุ๊ยขอโทษมือไปโดน
เฮ้ ย
ได้
ปู่ก็คงไม่มีวันนี้ ถ้าไม่มีวินนะ
เอ้ยยังไม่มีที่ขุดของตัวเอง
วินเป็นอนาคตของปู่
ครับเอง
อนาคตของสัตยาอสังหา ต่อไปนี้ เราจะไม่จากกันไปไหนอีกแล้ว ครับ ผมจะอยู่กับคุณปู่ ผมจะไม่ทำให้ปู่ผิดหวัง
สัตยาสังหาริม
พอได้เลเวล1แล้วนะ เอ้ยช่วยด้วยขึ้นไม่ได้ โอเค ช่วยด้วย
ลงน้ำเหรอ
ช่วยฉันด้วย ขุดด้วย ชึบ
มันเล่นอะไรกันหน้าทีวีอะจะโตเล่นไปชาร์จไปนะ ไม่เอาแบตหมดก็หมดสิครับ
จะระเบิดเหรอ
ชาร์จก็ชาร์จไม่ได้ชาร์จไปเล่นไป
เอามายายพลอย
ยังไม่เสร็จเลย
เออ
อย่าลอยพ่อมีอะไร
ไม่รู้
นี่
เก
ของหมดเตียงกัน
๋
เดี๋ยวพลอยคาบให้เดี๋ยวพลอยคาบให้
หมดแล้วนะเสื้อเด็กอะไรเงี้ย
เดี๋ยวพ่อขอพูดก่อน
พลอยยังไม่มีชุดนอนพลอยนี่นา
เดี๋ยวเฮียไปเอาไม้ก่อน เฮียไปขุดไม้ก่อนนะจ๊ะ
อะไรนะ
ไปขุดไม้
เฮียขุดหาเฮียเอามาด้วยนะเพราะว่าพลอยมีเตียงแล้ว
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับคุณน้า โทรไปตั้งหลายครั้งแล้วแต่ก็ไม่ยอมรับสาย
ของเล่นบนเตียงก็ยังไม่เก็บกัน
เดี๋ยวไปเก็บเดี๋ยวไปเก็บ
เรียนเชิญลูกหลานและญาติๆรดน้ำศพ้ได้แล้วนะครับ
อาทิตย์เย โอเค เฮียเดี๋ยวไปคาบให้นะ
เอายังไงดีครับนาทิต
เดี๋ยว ขั้นแรกพลอยขอคาบให้พลอยก่อน
เฮียตัดไม้
ไม้หมด
นี่สร้อยอะไรเนี่ย
ดูแลแขก
ของใครปะ
วินแล้วกันนะ
เจโตอันนี้ของใครเนี่ย
เปล่าครับ
ฮะ เก็บ
ไม่รู้ค่ะ พลอยยังไม่จับ
คือโคที่ของโคไม่เหรอ
นี่ป้าบ้านของเรา เราบ้านแบบนี้ไปชั่วคราวก่อน
ผมขอขอบพระคุณท่าน ที่เมตตาผมมาโดยตลอด
ซื้ออะไรเตียงเอา
เฮียไปขับพอได้แล้ว
คาบทอดเหรอเฮียก็คาบได้
ปากหน่อยเถอะ
ฮะ
ผมขออโหสิกรรมให้ครับ
ปากหน่อยเถอะ
ได้4 อัน
4 อันเหรอ
ส่วนเรื่องที่ท่านเป็นห่วง
ได้
ได้อื่น
ยังค้างคาใจ
เฮียได้1 อัน
อ้าวทำไมได้น้อยจุง
ผมกับลูกชายของผม จะจัดการต่อให้ท่านเอง
พอมีเทียนตั้ง8 อัน
ที่เฮียไป
ขอให้ท่านไม่ต้องห่วงนะครับ
ไปขุดไม้มาเดี๋ยวนี้ยังไงฉันจะไปดูนี่ แค่ไปขุดเองก็ได้
เออไปที่ สัตยา
ขุด
ขอให้ดวงวิญญาณของท่านไปสู่สุคตินะครับ
ติด
ผมจะพยายามทำงานที่ท่านฝากฝังไว้ให้สำเร็จครับ
ไม้หาย ไม้ไปเที่ยวเออเนี่ย
อุ้ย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 เจออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
มันต้องเป็นถ้ำที่กว้างใหญ่แน่ ว้าวอุ้ยลึกน้ำลึกนะเนี่ย
เฮียมาหาพลอยหน่อยพลอยไม่รู้
อ้าว เป็นแค่ นิทานหลอกเด็กเหรอ
ไหน
ออกไปไม่ได้
ไปฆ่าแกะดีกว่า แกต้องตายซะเถิด ตี มานี่
แล้วนี่อะไรคุณยังไง ทำไมไม่มารดน้ำศพคุณปู่ตัวเอง ผมไม่ทราบเหมือนกันครับ เหลวไหลจริงๆเป็นหลานชายคนเดียวแท้ๆไม่มาได้ยังไง
อยู่ไหนอะ เห็นชื่อแล้ว
ยังไงก็ทำธุระส่วนตัวให้คุณให้หมดค่ะ แล้วคุณหนูใหม่นะคะ
ครับ
สักครู่คุณหน่อยค่ะขอโทษด้วยนะคะ
ก็เนี่ยน้ำจากริมคลองนี่ไง อือ พลอยขอนั่งลงเล่นนะเพราะว่าพลอยเมื่อยมาก
หนูมาแล้ว นี่เหรอทายาทพันล้านทำไมแต่งตัวมางานศพแบบนี้ ใช่จริงด้วย ดูไม่ได้เลย
คุณวิน เปลี่ยนชุดก่อนไหมครับ ผมเตรียมสูทดำไว้ให้แล้ว ตอนนี้ยังทันรดน้ำศพนะครับ
มันจะมืดแล้วพลอยเข้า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  เกิมเกิมเกิม มาเร็ว พยายามมาหาท็อตมาให้มากได้ที่สุด
ขอตัวไปดูแลลูกวินก่อนนะคะ
เนี่ยตรงนี้เหรอ
สภาพโทรมแบบเนี้ย แกคงเสียใจจนทำใจไม่ได้ค่ะ
เฮียขุดอะไรไว้อะ
งานหนักแล้วกันหลาน
ขุดไว้ก่อน
เสาหลักอย่างคุณอาทิตย์ล้ม ลุงก็มองไม่เห็นใครเลยที่จะไว้ใจให้ดูแลบริษัทต่อไปได้ นอกจากหลาน ครับ
พลอยพลอยพลอยครับท็อตไม่ไม่ไม่เฮีย ขุดออกมาแล้ว
พี่ครับสวัสดีครับพี่ครับ
วิน
จะตีเฮียทำไมแล้วนี่เอา
ลูกหายไปไหนมาเขาตามหากันให้ควักเลยอ่ะ
เฮียได้ 4 อัน
ก็ไม่รับ แม่เป็นห่วงรู้ไหม
ที่นอนมา
มันมีแล้ว
เกิดอะไรขึ้นนะครับ
พี่ตา
ทำไมจู่ๆปู่ถึง
ปนงบอกว่าเมื่อตอนเที่ยง อาการของปู่ก็กำเริบ
เฮียได้สองเตียงแล้ว มานอนกันเถอะ
เออมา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 
เป็น
วางไม่ได้
เพราะผมหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อว่าถึงไว้อยู่
ไม่ใช่นะคะ คุณหนูอย่าโทษตัวเองนะคะไม่ใช่ค่ะ
มาเร็ว
อ๋อ
เตียงเฮีย
พี่ ก็ให้เหียไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ดอกไม้อยู่ในรถ
ยังไม่ได้ให้เลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ท่านช่วยผม
อ๋อได้แล้วได้แล้ว
โง่จริงๆอะไรที่ตะวันไปอ่ะ
อุ้ย นอนตรงนี้แหละ
นอนแหละ
ตื่นแล้ว
เตรียมไปด้วย
เราจะไปเลยไหมหรือว่าเราจะค้างคืนอีกที่นี่ก่อน เอาไง ค้างคืนที่นี่เปล่า อุ้ยแกะเฮียไปเอาเนื้อก่อนนะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
พอมีเนื้อ10 อันแล้ว
วันนี้เราก็จะมาแบบเล่นให้เป็นตัวอย่างอุ้ยจม
มีร้อยล้าน
เฮีย
ไม่เห็นน่าเกลียดตรงไหนเลย
พอมีแกะ
ผมได้ยินทุกทีเลย ว่าพี่ต้องได้มรดกจากคุณอาทิตย์
เกียวตั้น
อย่างน้อย
เกียวตัน
เอือช่วยด้วย เอือ เอือ ไม่ต้องเอือ
อุ้ย อุ้ย
หมดเลย
อุ้ยอุ้ยพลอย
เฮียอย่าเก็บของพลอยนะ
เฮียไม่เก็บเฮียไม่ได้เก็บ
พี่ที
นี่นั่นของพลอย
เฮียมีมีดของตัวเองแล้ว
ใครจะไปลืมตัวได้ยังไงจิ แต่ฉัน
เฮ้ยมันอยู่ไหน
มาเร็วพลอย
ตรงไหนอะ
ก็
เราจะไม่ได้อะ
ไม่รู้สิ
ทำไมปู่ไม่รอ
ซอมบี้อะ
อยู่ไหน
ที่ปู่สั่ง ผมทำให้แล้วไง
ไปเข้าป่าก่อน
ไม่ต้องเข้าป่าดิเฮียไปช่วย เฮียกำลังไปอยู่
ออกเป็นจากม่านพวกนี้
เอ้ยเฮียเจอถ้ำ
ตัดมาให้ปู่ด้วยมือของผมเอง
เฮียก่อน้แหละ
โอ ยไอเฮีย
มาไปด้วยก็ได้
ปู่ตื่นขึ้นมาดูสิ
ทำไมเฮียเป็นคนแบบนี้เนี่ย
ตื่นขึ้นมาด่า ว่าอะไรผมก็ได้ แต่อย่าทิ้งผมไปได้ไหม
มาแล้ว แต่มันตายแล้วมันตายแล้ว
ผมเหมือนพ่อกับแม่ได้ไหมปู่
นี่พ่ออยู่ตรงนี้
ผมไม่เหลือใครแล้ว
ไงพ่อเห็นชื่อเฮียแล้ว
มาเร็ว
รอพ่อด้วยพ่อจมน้ำอยู่ ครับกลับบ้านอยู่ไหนเฮียให้ที่ขุดพอด้วย
ที่ขุดไม่เฮียไม่ได้เก็บไป เฮียไม่ได้เก็บไปพลอย
เฮียอยู่ไหน
อยู่นี่ไงไม่เห็นชื่อเฮียเหรอ
เอ้ยติดต้นไม้ช่วยผมด้วย
เข้มแข็งไว้นะครับคุณวิน
เฮียรอด้วย มาขอยืมที่ขุดหน่อยขอยืมที่ขุดหน่อย
มาตามเฮียมาเฮียจะ
ขอยืมที่ขุดหน่อย
ไม่มีที่ขุดเอ๊ะมีบัวเว้ยเดี๋ยวขอ
คุณวินกลับไปพักเถอะครับ หลังจากนี้ยังมีเรื่องต้องทำอีกมาก
บัวแค่นี้
บัวอะไรเรา
ก็ได้ยินเป็น
หน้าที่ผมทำงาน
มา
บัว
ประจำกับคุณ
ตามเฮียมา
ผมได้คอยบงการหมดว่าใครต้องทำอะไร
พลอยมาเร็ว
ตามมาจ้า
ตามมาเร็ว
ตามมาอยู่ ตามมาอยู่ โอเคเจอของของฉันไม่ลูกแม่ แม่คิดถึงอ่ะ เพื่อ
มานี่อยู่หมดเลยเนี่ย
เก็บเก็บ เก็บ เก็บให้หมดเก็บให้หมด
ดอกไม้นี่
โอเคไปได้แล้วพอ
หมดยัง
นี่เมื่อกี้เจอถ้ำด้วย
ไปไป
เมื่อกี้เจอถ้ำด้วยนะจะบอกให้เหี้ยไปมากเลย มันอยู่ตามเฮียมานี่ตามเฮียมา
โอ้ยจะกลับไปไหนกันนักกันหนา
มาตามเฮียมา
เนี่ย
เหรอ นี่โอ้ยเราหักคลิปไป16 นาทีแล้วอ่ะ เราคงจะเอา20 นาทีนี่พอยถ้ำ
แป๊บนึงคอยรอคอมาอยู่
ตามมาเร็ว ตามมาเร็ว ไม่ใช่ถ้ำมันไม่มีอะไรแล้ว ออกไปออกไปออกไป มันไม่มีอะไรดิแล้วบ้านเราอะอยู่ตรงไหน
จำได้จำได้
กิกะกิกะ แกมแกะหน่อย ดูพอเจอบ้านเราปะ
เตียงไฟหาย
จริงเหรอ คิดไม่รู้นะเดี๋ยวเฮียเก็บไปเปล่าเออเฮียเก็บไป
โอ้ย
เอามานี่มา
วิ่งมาเป็น กำลังลอยมาคอมาอ่ะขอหน่อย
ให้ไปแล้ว
ได้แล้ว
พอเราไปตัดต้นไม้เหอะแล้วก็เราก็มาสร้างบ้านของตัวเอง
ดี เสียงดีเลยอ่ะเสียงดีเลย
เออมีดพลอยนี่
ฉันมีบี้แล้ว
อ้าวเหรอ นี่มีบล็อก36ไง มาสร้างบ้านกัน มาเร็ว
เฮียขอยืมกล่องขาได้ปะ
มาเร็ว มาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็วยังไม่มีกล่องครับ
ไม้พอไม่มี ขาไปหน่อยดิ
เดี๋ยวก่อนดีพลอยก็ไปตัดต้นไม้ดิ
ก็ได้
โอ้ยต้องไปเอาแกะโอ้โหช่วงนี้รวยน้ำฟ้า ลงมา ลงมา อยู่ไหนอะ Stop กินปาก
ถือว่าพลาด เราใส่ใจตั้งแต่เลือกข้าวหอมมะลิหุงใหม่ในร้าน สูตรพิเศษข้าวคั่วหอมหอมปรุงรสให้ แม็กข้าวน้ำตกปรุงสดใหม่ทุกจานเริ่มต้นเพียง59 บาทที่แมคโดนัลล์
โอ้เจอเต็มเลย พลอยนี่เจอถ่าน ก็เยอะอยู่นะ
เป็นเหมือนนักวิจัยที่ดีของลูกที่ Wallet Nutrition
พ่ออยู่ไหนอะ
เริ่มต้นงานวิจัยจากความเข้าใจแม่
นี่ไม่หรอ
และอยู่เบื้องหลังนมผง S26 Progress
เย่ได้แล้วอู้อีแกะ
ต้องกล่องคราฟอะ
ตรงไหนละกล่อง
นี่คือ
คราฟอะ
ตรงนี้มันแบบ
100 ปี
ที่มันมีแกะสีดำอะ
แกะสีดำ
ตรงที่เรามาเกิดครั้งแรกอะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแกแล้วเห็นแกแล้ว มาพลอย
มานี่ ไม่ได้เก็บเลย
มาพลอย หืไปไหน
ไปกดของทำไมเหรอ
กินข้าว
จะไปเอาถ่านตรงไหน
ถ่านตรงไหนอะ เราต้องสร้างบ้านแล้วนะพลอยมันจะมืดแล้ว
เก็บไปสร้างไปพอพูดทาน เดี๋ยวบ้านเราจะไม่มีแสงสว่างมีแต่ความมืด
ดีเฮียไปหา โอ้ยเฮียขุดไม่ได้พลอย อี พอไปหาไม้มาไป เอาบ้านติดหาดเลยไหม
ก็ได้
เอาบ้านแบบเป็นหลังเล็กๆก่อนเนาะ
อืม ดีเลย
คุณท็อปคะ
อ่ะคุณพุทธ
ขอโทษนะคะที่พุทธมาช้าพอพุทธวางโทรศัพท์แล้วพุทธก็ออกมาเลยอะค่ะ เสียดายที่พุทธมาไม่ทัน
แป๊บนึง
ไม่เป็นไรครับ คุณท่านเสียกระทันหัน ขนาดคนใกล้ชิด ยังเตรียมตัวไม่ทันเลยครับ
พลอยช่วยวางนะ
มันเกิดอะไรขึ้นกับคุณเลยคะทำไมจู่ๆ
หื
ช่วงหลังมาเนี่ยคุณท่านเครียดบ่อย
เนี่ย พูดให้หน่อย เอาจริง
ดูเหมือนว่าปัญหาที่บริษัทจะรุนแรงกว่าที่ท่านคิดไว้
เฮียตอนนี้พอมีมา 21 20
พุทธเองก็เพิ่งทราบว่า
ไปขุดมาอีกดิให้มันเยอะกว่านี้
คุณท่านไปพักอยู่ที่โรงพยาบาลมาสักระยะหนึ่งแล้ว
เฮ้ยเฮียพูดดิ
ขุด
แต่ก็ไม่รู้ว่า
แป๊บนึงดิ
ทำไมวันนี้
มาเดี๋ยวพัก
จู่ๆอาการก็ทรุดหนัก
ไม่ต้องแล้วเฮีย โต๊ะเลย อ้าวไม้เหลือ
เชิญครับ
โอเค ทุบหญ้าในบ้านหมดแล้ว พอดำพื้นด้วยนะ
ตัดต้นไม้กัน
พอดำพื้น เฮียพอมีธนูด้วย
อืม
มีอะไรครับ
คือ ดอกไม้นี่ ไม่มีอะไรค่ะ
ครับ เชิญคุณพุทธตามสบายนะครับ เดี๋ยวผมออกไปรอข้างนอก
ปู่เล็กคะ พระคุณที่ปู่เล็กเมตตาต่อพุทธ มันช่างมากมายเหลือเกิน ไม่รู้ว่าชาตินี้หรือว่าชาติไหน
มืดแล้วมืดแล้ว
พุทธจะชดใช้หมดหรือเปล่า
เฮ้ยน้ำ
ว้ายอุดสิ
พุทธขอโทษปู่เล็กนะคะ
นอนนอน
เดี๋ยวเราต้องสร้างบ้านขึ้นมาก่อน
ที่ยังใช้หนี้ปู่เล็กไม่ครบ
ไม่ต้องเฮียนอน นอน นอนไปนอน
แป๊บนึง นี่จะ
แต่พุทธสัญญา ว่าพุทธจะจัดการให้เรียบร้อยให้ดี
ไม้พยังไม่หมดเลย
เดี๋ยวนอนข้างในเพื่อความปลอดภัยหายห่วง
เราจะไม่ค่อยได้เจอกัน
เจอกัน โอ้เฮียนอนข้างในแล้วนะ
แต่พุทธรักปู่เล็กเหมือนปู่แท้ๆของพุทธนะคะ
ไม้ไปหมดอ่ะ นอนแล้วเหรอ
เฮียนอนข้างใน
พุทธขอบคุณ
นอนได้แล้วเหรอ
คอยช่วยเหลือ
อืมนอนได้แล้ว
แล้วก็เมตตาพุทธ
ของเกือบเต็ม
มาโดยตลอด
เรียนอยู่เดี๋ยวอัด
พุทธรักปู่เล็กนะคะ
เดี๋ยว
โอเคนะ
อัดคลิปไม่ได้เต็ม
วันนี้ก็ ต้อง ขอลาไปก่อน อุ้ย
อยาก
you not
ไม่อยากร้องเนี่ยมันยังไม่เสร็จคลิปอ่ะ
monster เหรอ
เฮียนอนเร็วๆดี
เฮียนอนไม่ได้
นอนได้
monster
เฮียนอนใกล้ๆพอเดี๋ยวพอนอนได้
ไม่ มันมี monster อยู่นอก
ไหนเปิดประตูไปดิ เฮียนอนแล้ว
ไม่ได้เดี๋ยวมันเป็น Enderman monster <laughs> พอ
มอนเตอร์พลอยอ่ะ
วันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ต้อง
มอเตอร์มอเตอร์มอเตอร์
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ใครกันด้วยนะ โอ้ยแบตหมด มาขายกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ
ตายแล้วเฮียตายแล้วตายแล้วตายตาย